เดี๋ยว เดี๋ยวให้น้องก่อนให้น้องก่อน ให้น้องก่อนเดี๋ยว อ่ะมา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  โอ้ย อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว โมโมอิ่มแล้วเอามาของหนู มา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  เดี๋ยวอย่ากินแบบพิสดารขอร้องอย่ากินแบบพิสดาร ตาลายเลยเนี่ย กิจกรรม เดี๋ยว โอ้เลี้ยงลูกกิจกรรมเลี้ยงลูก มาอีกแล้วกิจกรรมเลี้ยงลูก พี่แก้มส้มพี่แก้มส้ม มัมมัมมัม มัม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 แน่ ไปไหนไปไหน โมจิไปไหน บินไม่ได้ลูกพ่อตัดปีก เดินได้เหมือนไก่อ่ะ เดี๋ยวไปเด้อแมวครบเด้อ แมวครบเด้อ โอ้ยพี่ชิน ดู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 เอาอีกเอาอีกเอาอีกพี่กินยังไม่อิ่มเลย อ่ะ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 ไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหน อิ่มแล้วชอบเดินนะ โอ้ โอ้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 ยโอ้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 ย เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอีกเอาอีกเอาอีก มัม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  มัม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  โอ้โหกินกระจายเลย หิวมาก ก่อนนอน ป้อนลูก จะอ้วนไปไหนเนี่ย เลี้ยงนกนะไม่ใช่เลี้ยงหมูมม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 มโอ้นึกว่าหมูสองสลิงแล้ว อิ่มแล้ว อิ่มยังโอ้ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่ม พี่โมรอพี่ชินด้วย อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว cockatiel เหรอลูกป้อนตัวละ1,500ครับ ซื้อมาเป็นลูก ลูกป้อนเขาเรียกว่าลูกป้อนนี่ยังไม่โตซื้อมาตั้งแต่ขนบัว จองมาตั้งแต่ baby อันนี้ baby เขาเรียกว่านกแก้ว cockatiel นะครับนะ cockatiel cockatiel ไหนยังไม่เช็ดปากเลยมาเช็ดปากก่อน ชินามอน โอ้ สะบัดใส่กูอีก โมจิมาเร็วๆมาเช็ดปากอ่ะเช็ดปากก่อนลูกเช็ดปากอ่ะเช็ดปาก อิ่มแล้วเงียบอิ่มแล้วเงียบอะลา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  เฮ้ย มาเช็ดปากมาเช็ดปากด้วยน้ำอุ่น <laughs> โอ้ย แต่ว่าเช็ดปากนี่ยากขนาด นึกว่า lovebird lovebird มีอยู่เลิฟเบิร์ดมี2ตัวอันนี้ cockatiel เดี๋ยวจะพาไปชมนะ เลิฟเบิร์ดนอนแล้วเลิฟเบิร์ดน่ะมันนอนแล้วเลิฟเบิร์ดน่ะอยู่กล่องนี้ แต่ไม่ออกมาแล้วพอนอนแล้ว อันนี้แก้มส้มแก้มส้มทำไรลูก อันนี้ก็ cockatiel Cinnamon Latino แบบงับงับ อันนี้น้องขมิ้นหรือ หงหยก นะหงหยกหงหยก มาเลยเร็วเลิฟเบิร์ดเลิฟเบิร์ดโอ้ย เลิฟเบิร์ดอยู่ในกล่อง <gasps> บอยยอมออกมา ข้าวคั่วพี่คั่วออกไหมหน่อยไม่ออก แล้วศาสตร์นอนจีบกันแล้ว นอนจีบกันแล้วนะจ๊ะจูบู แต่ตอนนี้ขอเช็ดปากมานี่ เปื้อนแท้ๆ เปื้อนแท้ๆ เช็ดปากหน่อย เปื้อนเลอะเลอะเปื้อนเลอะ เปื้อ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 อัมมัมมัมอัมมัมมัมพี่ชินพี่ชินนี่ชื่อว่าพี่ชินามอนนะครับอยากได้เลิฟเบิร์ดโอ้เสียงมันนองได้ล่ะเอ้ย เสียงมันนองมากเลยนะเลิฟเบิร์ดน่ะ เลิฟเบิร์ดราคาถูกสุดก็ประมาณ700-800นะจ๊ะแต่ลูกป้อนนี่ไม่รู้ พี่ชิน พี่ชิน มา โมมา ไม่ให้จับ มาเช็ดปากโอ้ย ยากเถอะเนาะ <laughs> ด้านหลังเขาเรียกว่า สีเหลือง ลูติโน่ใช่ไหมวะก็ลืมแล้วแม่งเรียกยากจัง นะมีหลายสีเฉดสีนะครับ บัดนี้ก็ร้องเพลงนกแบบนี้นกค็อกคาเทลจะเป็นนกที่ร้องเพลงได้เวลาที่เราเล่นดนตรีนะเล่นโปงลางมันก็สิเต้นไปตะลันตะลันตะลันเจ้าสิแม่นบ่แม่น โมมาหา โมมาหาป้าป้าก่อนโม มาเช็ดปากก่อนอุ้ย ตัวยิ่งเล็กอยู่อันนี้สีนี้แพงมากเพราะว่ามันเป็นสีเหลืองตาแดงอันนี้เนี่ยสีเหลืองแต่ว่าตาแดง นะจ๊ะ ตัวน้อยๆนี่เพิ่งโต ไปรับมาตั้งแต่เบบี บ่ให้เซ็ตพี่น้องเบิ่งเอาโลดนั่น ถ้าเราเลี้ยงลูกป้อนมันก็จะอยู่กับเราแบบนี้แต่ถ้าเราเลี้ยงโตแล้วมันจะไม่เชื่องนะถ้าอยากจะเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงแบบลูกป้อนตบแต้กูอีก เอาแล้วบาทนะกินเสร็จก็เล่นประมาณ1 ชั่วโมงแล้วถึงจะนอน <laughs> พี่ชินพี่ชิน เด็กชายชินไม่ใช่ชินจังนะ เอา เลยหันตูดให้ท่านผู้ชมได้ไงเนี่ยฮะ หันตูดให้ท่านผู้ชมได้ไงฮะ ดูพี่ชินดิ พี่ชิน พี่ชินแสงไฟมันทำให้แบบมองพี่ชินไม่เห็นเลยนะ จริง เนาะเดี๋ยวจะพา ไปดูแบบชัดๆชัดๆพี่ชินสวัสดีก่อน สวัสดีพี่เบนซ์เร็วๆสวัสดีพี่เบนซ์จิน้องโม น้องโมสวัสดีพี่เบนซ์หน่อยเร็ว สวัสดีพี่เบนซ์หน่อยลูก เดี๋ยววันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวเลยฝนตก บอกพี่เบนซ์ว่าฝนตกหนูต้องอยู่ในไฟตลอด <laughs> นั่น อยากออกไปเที่ยวไม่ให้ออกไปเที่ยวเดี๋ยวจะเป็นหวัดนะ เดี๋ยวหนูจะเป็นหวัดเอาจุสวัสดีก่อนร้องเพลงให้ป้าป้อฟังก่อนตันตะแลนตันตันตันตะแลนตันตันเนี่ยนะร้องเพลงได้แต่อ่ะเต้นเต้นตันตะแลนตันเรากินข้าวเสร็จเราก็ต้องร้องเพลง เต้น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  เต้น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  เอาเพลงอะไร กินอิ่ม อันนี้เขาเรียกว่า cockatiel นะครับใครไป cockatiel จะน่ารักเสียงไม่ดังแต่ถ้าเลิฟเบิร์ดเสียงจะดังมาก ตอนนี้เลิฟเบิร์ดนอนแล้ว เดี๋ยวก็ติดตาม เด็กๆในซุ้มนี้ ชินบ้านนก <laughs> ชินบ้านนกบ้านนกชิน เดี๋ยวเราจะเอาแก้วฟอร์พัดมาให้นะคะเราก็กำลังจองอยู่นะแก้วฟอร์พัดนะคะเป็นนกแก้วที่น่ารักมาก ไปจองไว้แล้วนะครับ2 ตัว ให้เด็กโตก่อนเพราะว่าเราจะเลี้ยง รวมกันไม่ได้เพราะว่ามันจะเกิดการตีกันเพราะว่าเราต้องแบ่งปันความรักนะ อ่ะพี่โมมานี่เลยพี่โมกินอิ่มแล้ว ไปเข้าคอกลูกปะ เอาบวยเข่า จะอยู่แบบนี้ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งจะอยู่กับเราอย่างเงี้ยเกาะอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นอย่างเงี้ยนะจ๊ะต้องเล่นกับลูกนะจ๊ะ ถ้าจะเลี้ยงก็ต้องเล่นกับลูกอันนี้บางทีก็เอาไปที่ทำงานด้วยนั่งรถชมนกชมไม้ ซื้อ อ่ะสวัสดี สวัสดีก่อนสวัสดีพี่เขาก่อน พี่ชิน เซ ตกใจอะไรเนี่ย กินข้าวอิ่มแล้วตัดตัดตัดบ๊ายบายบ๊ายบายกินข้าวอิ่มแล้ว พี่ชินกินข้าวอิ่มแล้วบ๊ายบาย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 มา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  เอาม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 าเข้าคอกเร็ว เอาละ มามามา เร็วเข้าคอกมา อ่ะไต่มือป้อป้อมา เร็วเร็วจะพาเข้าคอกแล้วเนี่ย มันหนาวแล้วเร็ว โอ้ยเด็กหน่อยซุ้มหนึ่งจับอยู่โอ้ย นี่ มาตีซะเนาะนี่ เอา เล่นได้บาทเนี่ย เล่นได้บาทเนี่ย แต่ตะละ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 ตะตะ กินแล้วก็ง่วงนอน กินแล้วก็ง่วงนอน เด็กคนนี้เนี่ย เด็กคนนี้เนี่ย อ่ะตันตัน อับจับได้แล้วโอ้ ไหนดูหน่อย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 ลูก ไหนดูหน่อย มามาป้อนยาป้อนยาก่อนป้อนยาก่อนโอ้ยเบาเรื่องป้อนยากินยาเนี่ยมันจะกินเลยมากินยาก่อนเร็วๆมากินน้ำแดงก่อนเร็วๆแล้วซาดแล้วซาด เอาบินเข้าไปเอา ไปไหนลูก อาจารย์ อา เพิ่นแหละพี่ชิน พี่ชินชอบออกทีวี บางทีพี่ชินก็เล่นมือถือป้อป้อ กดโทรศัพท์เองเก่งมาก อ่ะไปไหนจะไปไหนเร็วๆอ่ะปะปะปะบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ๆเขาก่อนบ๊ายบายชินไปก่อนนะ ชินไปก่อนนะ ชินไปก่อนนะ <laughs> ชินไปก่อนนะ เฮ้ยเห็นแต่ด่าไปดีกว่าไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ยามเช้าป้อนข้าวลูกกิจกรรมเลี้ยงลูกวนไป บ๊ายบาย